สรุปหนังสือพลังวิเศษของคนธรรมดา เขียนโดยเอลิซาเบธ กิลเบิร์ต พลังวิเศษของคนธรรมดา เป็นหนังสือที่ชวนให้เราทุกคนมองเห็นศักยภาพสร้างสรรค์ภายในตัวเอง ไม่ว่าเราจะเป็นใคร มีอาชีพอะไร หรือเคยล้มเหลวกี่ครั้งในชีวิต เอลิซาเบธ กิลเบิร์ต ถ่ายทอดแนวคิดว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่เรื่องของคนเก่งพิเศษ ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์หรือชื่อเสียง แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวทุกคน เธอเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์คือพลังวิเศษ ที่รอให้เรากล้าเปิดรับ และลงมือทำอย่างจริงจัง หนังสือเล่มนี้แบ่งแนวคิดหลักออกไปหลายส่วน โดยมีสาระสำคัญเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ การมีความกล้าในการเผชิญความกลัว และการเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆ โดยไม่คาดหวังผลลัพธ์แบบตายตัว ความกล้าคือกุญแจสำคัญ เอลิซาเบธเริ่มจากการบอกว่า ถ้าเรารอให้หมดความกลัวก่อนจะลงมือ เราจะไม่มีวันเริ่มต้น ความกล้าไม่ได้แปลว่าไม่กลัว แต่คือการเลือกเดินหน้าแม้จะรู้สึกกลัว เธอยกตัวอย่างชีวิตของนักเขียน ศิลปิน และคนธรรมดา ที่กล้าทำสิ่งที่ตัวเองรัก แม้จะไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ เพราะแค่การได้ทำก็คือความสำเร็จในตัวเองแล้ว แรงบันดาลใจไม่ใช่สิ่งลึกลับ แต่คือสิ่งที่มาเยี่ยมเรา เธอเปรียบเทียบแรงบันดาลใจว่าเหมือนสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เดินทางมาหาเรา มันจะอยู่กับเราเพียงชั่วคราว ถ้าเราไม่คว้าไว้ มันจะไปหาคนอื่น ความคิดสร้างสรรค์จึงต้องการการลงมือทำทันที ไม่รอให้ทุกอย่างพร้อม ไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่เริ่มจากสิ่งที่มี และพัฒนามันต่อไป ทำในสิ่งที่รัก โดยไม่ต้องใช้มันเลี้ยงชีพเสมอไป หลายคนกลัวจะไม่มีรายได้จากสิ่งที่รัก กิลเบิร์ตแนะนำว่า เราไม่จำเป็นต้องทำให้ความสร้างสรรค์กลายเป็นภาระทางการเงิน บางครั้งการแยกสิ่งที่เรารักออกจากภาระเรื่องเงิน กลับทำให้เรารักมันมากขึ้น และทำได้ดีกว่า เธอเองเคยเขียนหนังสือตอนที่ยังทำงานประจำ และไม่ได้หวังรวยจากมัน แต่เพราะเธอเขียนด้วยใจจริง ผลลัพธ์จึงดีเกินคาด อย่ากลัวความธรรมดา เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าถ้าจะสร้างสรรค์ ต้องพิเศษ ต้องแตกต่าง ต้องยิ่งใหญ่ แต่กิลเบิร์ตบอกว่า การสร้างสรรค์สามารถเกิดได้จากความธรรมดา จากการใช้ชีวิตปกติของคนธรรมดา ไม่จำเป็นต้องรอความพิเศษ แค่กล้าที่จะลงมือทำสิ่งที่รักก็เพียงพอแล้ว ล้มเหลวได้แต่ไม่ล้มเลิก ไม่มีใครสร้างผลงานที่ดีที่สุดได้ทุกครั้ง ทุกคนมีช่วงเวลาที่ล้มเหลว แต่ความแตกต่างอยู่ที่คนสร้างสรรค์ที่แท้จริง จะไม่หยุดทำเพราะความล้มเหลว พวกเขาเรียนรู้จากมันและทำต่อไป กิลเบิร์ตเน้นว่า ถ้าเรารักในสิ่งที่ทำ เราจะทำต่อแม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีเสียงชื่นชม และนั่นคือพลังที่แท้จริง ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่แค่ศิลปะ เธอย้ำว่า ความคิดสร้างสรรค์มีอยู่ในทุกด้านของชีวิต ไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปิน นักเขียน หรือนักออกแบบเท่านั้น คนทำกับข้าว คนดูแลสวน คนเลี้ยงลูก หรือใครก็ตามที่ใช้หัวใจในการแก้ปัญหา ใช้จินตนาการในการปรับเปลี่ยน นั่นก็คือการใช้พลังสร้างสรรค์เช่นกัน เปิดพื้นที่ให้ความสุขไม่ใช่แค่ความเครียด การสร้างสรรค์ควรเป็นพื้นที่ของความสุข ไม่ใช่ความทุกข์ หลายคนเคยชินกับการเชื่อว่า ความเจ็บปวดคือบ่อเกิดของผลงานดีๆ แต่กิลเบิร์ตกลับเชื่อว่าความสุข ความสนุก การเล่น การลองผิดลองถูก ล้วนเป็นหนทางที่ดีต่อจิตใจ และนำไปสู่ผลงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิต คุณไม่ต้องรอการอนุญาตจากใคร หนึ่งในข้อคิดที่ทรงพลังที่สุดของหนังสือเล่มนี้คือ คุณมีสิทธิสร้างสรรค์ไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต กิลเบิร์ตบอกว่า อย่ารอให้คนอื่นยอมรับ อย่ารอให้สังคมมอบสิทธิ์ในการเป็นนักสร้างสรรค์ให้คุณ เพราะคุณเกิดมาพร้อมสิทธินั้นอยู่แล้ว ลงมือทำแม้จะมีเสียงในหัวว่าไม่ดีพอ เธอบอกว่า เสียงในหัวที่บอกว่า เธอไม่เก่งพอ คนอื่นทำได้ดีกว่า ไม่มีใครสนใจหรอก เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคน แต่มันไม่ควรหยุดเราได้ ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่ทำ และอยากทำด้วยหัวใจจริงๆ ก็จงลงมือทำ แม้จะรู้สึกกลัวก็ตาม รักษาพลังสร้างสรรค์ด้วยความสงบภายใน ในท้ายที่สุดกิลเบิร์ตเชื่อว่า การสร้างสรรค์ที่ยั่งยืนเกิดจากความสงบในใจ ไม่ใช่ความรีบเร่ง ไม่ใช่แรงกดดันจากภายนอก แต่คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวเราและสิ่งที่เราทำ เธอแนะนำให้เรารักษาความรู้สึกดีๆกับสิ่งที่เรารัก หมั่นดูแลมันเหมือนดูแลต้นไม้ และไม่คาดหวังว่าทุกอย่างต้องสำเร็จทันที บทสรุป พลังวิเศษของคนธรรมดา ไม่ได้บอกให้เรากลายเป็นศิลปินระดับโลก ไม่ได้สอนเทคนิคการเขียนหรือวาดภาพ แต่คือการปลุกพลังสร้างสรรค์ในตัวเราทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หนังสือเล่มนี้เชื่อมั่นว่าคุณมีพลังวิเศษอยู่ในตัว แค่กล้าจะเชื่อในมัน กิลเบิร์ตไม่เคยบอกว่าเส้นทางนี้ง่าย แต่เธอบอกว่ามันคุ้มค่า เธอสอนให้เรารักสิ่งที่เราทำ สนุกกับการทดลองใหม่ๆ ให้อภัยตัวเองเมื่อทำพลาด และลงมือทำซ้ำๆ ด้วยความซื่อสัตย์ต่อใจของตัวเอง หากคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณธรรมดาเกินไป ไม่มีอะไรพิเศษ หนังสือเล่มนี้จะกระซิบว่า ความธรรมดานี่แหละ คือดินที่ดีที่สุดสำหรับการเพาะเมล็ดแห่งความคิดสร้างสรรค์ เพราะพลังวิเศษไม่ได้เกิดจากคนที่พิเศษที่สุด แต่มาจากคนธรรมดาที่ลงมือทำอย่างไม่ยอมแพ้